ทริคง่ายๆ 3 ข้อ ในการมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บ เคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคนที่มีเงินเดือนเท่าๆกัน เขาจึงมีเงินใช้อย่างไม่ขัดสน ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า เขามีการบริหารจัดการกับเงินของเขาได้ดี และเราจะทำยังไง ให้เศรษฐกิจทางการเงินของเราดี มีเงินเหลือใช้ เหลือเก็บ ลองทำตามขั้นตอนดังนี้ดู 1. ต้องงดค่าใช้จ่ายส่วนที่ฟุ่มเฟือยที่ไม่จำเป็นให้ได้ เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่เราบอกว่าเก็บไม่ได้ ปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ไม่มีเงินเหลือเก็บ คือการใช้จ่ายที่เกินตัว บางครั้งของที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้จริงๆ แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จัดการได้ไม่ยาก เพียงแค่เราต้องมีวินัย มีเหตุมีผล คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนการซื้อทุกครั้ง แรกๆอาจจะทำได้ยาก แต่เดี๋ยวคงจะทำให้เรานั้นชินไปเอง ถ้าทำได้ก็จะส่งผลดีให้เรามีเงินเหลือใช้ เพราะทั้งหมดทั้งมวล ถือว่าเป็นรายจ่ายที่มีความฟุ่มเฟือย หากทิ้งไปได้ รับรองว่าเรามีเงินเหลือใช้เหลือเก็บเพิ่มขึ้นแน่ๆ เพียงแค่เราเปลี่ยนทัศนคติเท่านั้น สิ่งดีๆก็จะตามมา 2. เมื่อเวลาซื้อของควรดูที่คุณภาพ หลายๆคนที่อาจจะติดหรู หรืออาจจะติดนิสัยชอบซื้อของแล้วดูที่ราคา จากนี้ไปควรเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองซะใหม่ ก่อนการตัดสินใจซื้อควรพิจารณาไตร่ตรองให้ดี นอกจากเราจะดูที่ราคาแล้ว ควรดูที่คุณภาพด้วย ฉะนั้นการที่เราจะซื้อของแล้วได้ของที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ เราจะได้ใช้ของนั้นอย่างคุ้มค่า และไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยๆ บางคนอาจจะคิดว่าการเลือกซื้อของที่ราคาถูกกว่า คุณภาพน้อยลง แต่การซื้อของต้องนำมาเปรียบเทียบกัน ด้วยทั้งเรื่องราคา คุณภาพ ลองคิดดีๆ การซื้อของที่มีคุณภาพดี แต่ราคาเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย ย่อมคุ้มค่ากว่า เราไม่ควรมองที่เรื่องของราคาอย่างเดียว แต่ควรดูที่คุณภาพด้วยจะดีที่สุด ทั้งนี้จะช่วยให้เราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายที่มากเกินไป แล้วยังได้ใช้ของที่คุ้มค่า ใช้ได้นาน มีเงินเหลือใช้อีกด้วย 3. สำคัญมากเรื่องการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเอาไว้ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วในการออมเงิน เชื่อว่าหลายคนรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้ว และหลายๆคนนั้นก็ทำไม่ได้สักทีกับการทำบัญชีรายรับรายจ่าย ถ้าอยากมีวินัยในตัวเอง สิ่งที่ต้องทำคือ ให้เริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย ให้ได้ก่อน จากนั้นก็ไม่ยากเลย โดยให้เพื่อนๆใส่รายการต่างๆที่ได้ใช้เงิน หรือได้รับในบัญชีของเรา ซึ่งทำแบบง่ายๆให้เราพอเข้าใจ ว่าอันไหนที่เราจ่ายไปบ้าง และเงินที่เป็นรายได้ของเรา รับมาแค่ไหน แม้ว่าเราจะไม่ได้จบทางด้านบัญชี ก็สามารถทำได้ หลังจากนั้นให้เรามาคำนวณดูว่า ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเสียไปเท่าไหร่ มันจะส่งผลดีให้เราสามารถช่วยประมาณตนในเดือนถัดไปได้ จริงๆแล้วชีวิตคนเราก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากมาย เป็นที่ตัวเราเองที่คิดซับซ้อนกันไป คนที่เข้าใจโลก คนที่เข้าใจชีวิต เข้าใจถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นความสุข หรือแม้แต่ความทุกข์ก็ตาม จะอยู่ที่ไหนเราก็สุขใจได้ทั้งนั้น เพียงแค่รู้จักใช้ชีวิตในรูปแบบที่พอเพียง กินอยู่อย่างพอดี ก็พอมีเงินเหลือใช้เหลือเก็บแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ